สวัสดีครับทุกคนผม Singleplayer นะครับ อยู่กับ game Anime Ranger X อีกแล้วนะครับทุกคน เรามาเริ่มกันดีกว่านะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวตัวละครใหม่นะครับ นี่ฮะ เป็นตัวละครที่ชื่อว่า Thunder Godess นะครับทุกคน ก็เป็นตัวละครที่น่าสนใจมากๆระดับ mythic หาได้จากการสุ่มในตู้นะครับ ก็ stat ผมก็ไปอัพมาแล้วนะครับ ประมาณนี้ฮะ SSS Damage นะครับผม cooldown ระดับ O เลยนะไม่ธรรมดานะครับผม แล้วก็เป็น HP ระดับ SSS นะครับผม RNG ระดับ SSS นะครับผม แล้วก็ Speed ระดับ SS นะครับ โอเคครับ ตัวนี้นะฮะ มี passive ด้วยนะครับทุกคน passive คร่าวๆนะครับผมเขาบอกประมาณว่าการโจมตีต่อเนื่องแต่ละครั้งนะกับศัตรูตัวเดียวกันใช่ไหมครับทุกคนเขาจะเพิ่มความเสียหาย 5%นะซ้อนทับได้สูงสุด 300%เลยนะครับก็คือโจมตีตัวเดียวกันไปเรื่อยๆนะครับก็จะทำให้ damage เพิ่มขึ้นนะเอ้ยเหมาะกับการแบบเอาไปลง raid ลงอะไรอย่างงี้ตัวละครที่เลือดเยอะๆนะทุกคน แล้วก็นะครับท่าต่อไปเป็น Thunder Cat Barrage นะครับผมการโจมตีแต่ละครั้งมีโอกาส 5%นะครับที่จะโจมตีโดน 2 ครั้งนะครับผม แล้วก็มีโอกาสทำให้ศัตรูมึนงงเป็นเวลา 1.5 วิก็คือ stun นั่นเองทุกคน ตัวนี้ก็คือน่าสนใจมากนะเป็น stat ที่น่าสนใจมากนะครับ และแถมค่าวางก็ไม่ได้แพงด้วยนะครับ วาง 1,000 นะ ไม่รู้วางได้กี่ตัวเดี๋ยวไปดูกันดีกว่านะครับผม ก็ถ้าเกิดวางได้ 2 ตัวขึ้นไปก็ถือว่าโกงนะ โอเค ก็ไปที่ Playroom เลยนะครับผม จึ๊บจึ๊บ ยังไม่ได้สุ่ม stat buff เลยนะครับ เพราะว่าไม่มี reroll <laughs> reroll หมดนั่นเองนะ ก็เลยต้องรอก่อนนะครับโอเคไปกันเลยนะ ลุยลุยลุยตัวเดียวเดียวๆเลยนะครับ ไม่เอาตัวอื่นไปแบบไปเป็นเพื่อนเลยนะ ก็ตึงเกินนะครับโอเคมา ไม่รู้จะไหวหรือเปล่านะ นี่เรามาอยู่ใน game แล้วนะครับ ตอนนี้นะฮะ ก็ต้องโหวตเริ่มไปเลยปึ๊บปึ๊บรอก่อน game ยังไม่เริ่ม เวล50 stat ประมาณนี้นะ ก็ damage ก็ดูโอเคอยู่นะเลือดก็โอเคอยู่นะฮะ โอเค มาวางกันเลยนะครับ ค่าวาง 1,000 นะครับ ไปกันเลยครับผม ปล่อยได้กี่ตัวเดี๋ยวมาดูกันทำไมวางไม่ได้วะทำไมไม่เริ่ม รอก่อน game มันเหมือนจะ bug นะทำไมกดไม่ติด game เป็นอะไร ฮัลโหล game ฮัลโหล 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 game เอาเฮ้ย game ตัวละครทำไมมันวิ่งอย่างนี้เนี่ย game bug แน่ๆเลยทุกคนตอนนี้ <laughs> งงเลยอะทุกคน โอ้ ปัญหาเยอะจริงๆ game ทุกคนเหมือน game จะหาย bug แล้วนะครับ ผมจะวาง เอ้าเฮ้ย game เพราะ game bug แท้ๆเลยแพ้เลยเนี่ย โอ้โห game เกินไป อ่ะ กดไปเลยครับ มาแล้วครับผมนี่ฮะ ค่าวางขั้นแรกนะครับผม 1,000 นะครับผม แล้วก็ตัวละครเขานะฮะ มีเลือดอยู่ 3,000 นะครับ damage 400 cooldown 0.3 วิ ระยะ 6 นะครับ ความไวคือ 4.4 ถือว่าไวอยู่ครับ พอได้นะครับ โอเคครับผม อัพขั้นต่อไปนะครับผม 2,134 นะครับ เลือดเป็น 10,000 นะฮะ damage เป็น 840 cooldown เป็น 0.3 เท่าเดิม ระยะเพิ่มขึ้นเป็น 8.7 นะครับผม cooldown วิ่งเหมือน เอ้ย ความเร็ววิ่งเหมือนเดิมนะครับผม ขั้นต่อไปนะ ขั้นที่ 2 นะครับ 3,415 นะครับ เอ้ย นี่ดูฮะ เอฟเฟกต์โจมตีโคตรเวอร์ ดูครับผม เอฟเฟกต์โจมตีเวอร์จัดแต่ตายแล้วครับผม เพิ่มออกก่อนนะ ปล่อยได้กี่ตัวเอ่ย มาดูกันนะฮะอัพขั้นต่อไปเลยแล้วกัน นี่ฮะขั้นที่ 2แล้วนะครับทุกคนวางได้กี่ตัวเดี๋ยวมาดูกันวางได้กี่ตัวนะฮะ ปึ๊บปึ๊บ2ตัวแล้วนะครับ2ตัวแล้วตอนนี้นะฮะ ขั้นนี้นะครับเลือด 19,000นะครับทุกคน damage 1,600นะครับ cooldown เท่าเดิมนะฮะระยะเป็น 9.4 นะครับผมความไวการวิ่งนะ 4.4 นะครับทุกคนนี่ฮะ ขั้นต่อไปอัพเลยปรับ เหมือนจะวางได้2ตัวนะหรือ3ตัววะเดี๋ยวไปดูกันนะฮะโอเคท่าโจมตีคือแรงมากเลยนะเดี๋ยวอัพให้ตันเลยนะครับเหมือนท่าต่อไปอัพตันมีท่าใหม่เพิ่มมาด้วยนะครับก็นี่คือ stat ขั้นตันนะครับเลือด 30,000 damage 6,000 cooldown 0.7 ก็ cooldown เพิ่มขึ้นมานะครับ cooldown เพิ่มขึ้นมาเยอะอยู่นะฮะ โอเคโหดูฮะปึ๊บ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 ปล่อยตัวเดิมซ้ำๆครับโคตรโกงนะฮะ มาปล่อยได้กี่ตัวปล่อยได้3ตัวครับทุกคนนะ3ตัวนี้ก็เยอะแล้วนะ หรือว่า4ตัววะมาดูกันนะฮะโอ้โหดูครับปล่อยตัวเดิมซ้ำๆนะโคตรโกงครับตุบตับตุบตับนะฮะ stat คือเวอร์จัดเลย 3ตัวครับ max ได้3ตัวนะฮะนี่ครับไล่ต่อยเข้าไปทั่วโอ้โหดูครับตุบตับตุบตับตุบตับกดคูณ2เลยแล้วกันมาดูครับถ้าเกิดตัวนี้สามารถชนะได้โดยการลุยคนเดียวนี่เก่งเลยนะเพราะว่าอะไรนะ อุโนะฮานะไม่สามารถชนะด้วยการลุยได้คนเดียวได้นะครับเปิด auto ไปเลยปึ๊บมาศัตรูมาเลยครับ นี่วิ่งไปแล้ววิ่งใส่ครับโอ้โหท่าโคตรเท่ครับทุกคนดูฮะ ท่าโคตรเท่ท่าโคตรเท่ครับวิ่งใส่วิ่งใส่ครับ ตุบตับตุบตับวิ่งไวมากเลยครับทุกคนตัวนี้นะฮะวิ่งไวเลยครับผมใช้ได้เลย นี่ใส่ damage เพิ่มรัวๆครับ damage เพิ่มรัวๆโอ้โหโดน ulti ของไอ้ตัวนี้ตายไป แต่ตัวนี้ก็เข้ามาแทนนะครับ เอาแล้ววิ่งไปลูเซมโบลูเซมโบ ลูเซมโบบังไคเซนโด ตายห่าอย่างไวเลย ลุยมันลุยมันโอเค ตุบตับตุบตับสวะละตุกตุก ลุยไป ต่อยค่ะต่อยไปนะเอ้ยมัน game มันค้างๆนะรู้สึก game มันค้างๆนะครับเนี่ยทุกคนดูดิ game มันค้างๆแหลกๆนะ แต่รู้สึกว่าความสามารถในบวก 300% นี่คงไม่ถึง 300% หรอกเพราะว่าเนื่องจากว่ามันตายก่อนนะ <laughs> คือไม่มีฮิวไงถ้าเกิดมีฮิวน่าจะโกงนะตัวนี้นะฮะ โอ้โหแต่บอกเลยครับด้วยความตีไวของมันทำให้มันเลยแบบได้เปรียบนะในการโจมตีไปเรื่อยๆนะครับเก่งเก่งเก่งตัวนี้เก่งเลยครับเก่งเลยแต่ game ออกแนว lag ๆนะตอนนี้นะฮะดูดิครับ game มัน lag ๆกระตุกกระตุกอ่ะมันแบบมันไม่ smooth เลยอ่ะ ปล่อยไปครับเฮ้ยแต่ตัวเดียวยันได้ขนาดนี้สุดยอดสุดยอดเลยนะครับส่วนมากตัววิ่งไวจะโกงนะเพราะมันจะยันได้นะฮะ ดีมากเลยฮะ โจมตีไป ตุบตับตุบตับเนี่ย game มัน lag ๆจริงๆนะ game ตัวเนี้ย game เป็นเพราะอะไรอ่ะ ไม่ได้วันอัปเดตของ game ไหนเลยนะหรือว่า game ไหนอัปเดตหรือเปล่าเนี่ยทำไมมันเป็นอย่างนี้นะฮะ game เอาใน lag นิดนึงนะ โอเคเนี่ยนี่พอไป2ตัวปุ๊บโคตรโกงเลยครับมันไล่ตีรัวๆเลยครับ โกงจัดโกงจัดนะฮะ ตายแล้วโอ้โหตายซะแล้วนะ มาโกงจัดครับโกงจัด passive โกงจริงๆนะ passive คือดีมากเลยนะครับ ระยะก็โอเคอยู่นะถ้าเกิดระยะไกลกว่านี้น่าจะโกงกว่านี้นะ แต่อย่างว่านะมันเหมือนเป็นตัวแบบวิ่งชนวิ่งชนมากกว่านะครับ จะชนะไหมเนาะผมว่าไม่ชนะหรอกนะดูทรงแล้วนะน่าจะแบบสูสีสูสีนะเพราะว่า monster เราก็ตายก่อนนะมันต้องมีตัวละครเพิ่มกว่านี้นะตัวเดียวไม่น่าจะไหวนะ ค้างอีกแล้วทุกคนดูดิ game เป็นไรอ่ะ game เป็นอะไร โอ้โห มาตรงนี้แล้ว มาตรงนี้แล้วครับ เฮ้ยไหว ผมว่าไหวนะ ผมว่าชนะได้เนี่ย อย่างเงี้ย ทรงนี้ไหวนะเนี่ย ทรงนี้เก่ง ทรงนี้เก่งแล้วเนี่ย ตายซะแล้ว <laughs> เพิ่งชมไปเมื่อกี้เองตายซะแล้ว มาแล้วครับวิ่งมาแล้ว ปึ๊บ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  มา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  ต้องรอจังหวะก่อนครับตอนนี้ ต้องรอจังหวะครับ ไล่ฟันมันเนี่ย มันแหลกอะ game อะไรวะ เฮ้ยหงุดหงิดนะเว้ย <laughs> โอเคโจมตีไป โอ้โห มันต่อยทีนี่ตายเลยครับ แต่ไม่เป็นไรครับ ไม่มี ulti ก็เท่านั้นนะไม่มี ulti ก็เท่านั้นนะครับ ต่อยไปตุ๊บตับเนี่ยระยะมันเป็นอย่างนี้ใช่ไหม แต่มันตีโดนทีละตัวนะ <laughs> game ควรจะปรับเปลี่ยนใหม่ มันบั๊กหรือเปล่าหรือยังไงนะฮะ โห ตัวนี้คือเวอร์จัดเลยเนี่ย มันต่อยเราตายเลยเนี่ยตัวนี้ นี่ฮะ ตายเพราะตัวนี้แท้ๆเลยครับ ไม่ได้ตายเพราะตัวไหนเลยนะ มันไล่ต่อยเราไง เราเลยแพ้มันนะ ulti มันอะแรงจัดเลย ตัวละครเราเลยรับไม่ไหวนะครับ damage ไม่พอนะฮะ นี่เลยโจมตีไป ตอนนี้คืออัปเกรดขั้นตันยัง ตันแล้วนะ โอเค นี่แหละครับ เก่งไหมทุกคนตัวนี้ ตัวนี้ทุกคนคิดว่าเก่งไหมผมว่าเก่งนะ ผมว่าใช้ได้เลยครับ ไม่ธรรมดาเลยครับ ติดตรงที่มันเนี่ยโดนระเบิดตายอีกแล้วเนี่ย ดูดิ ชาติไหนจะชนะเนี่ยฮะวัยรุ่น แต่ถ้ามันเท่ดีนะเนี่ย มันดูเท่ดี วิ่งไวด้วย ตุ๊บตับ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 ไล่ข่วนไล่ข่วน โอ้โห นี่ครับ มาแล้ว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  ถึงตรงนี้แล้ว ถึงตรงนี้แล้วไอ้ตัวนี้ก็มาอีกแล้วครับ สุดท้ายก็โดนไอ้ตัวนี้ระเบิดตายครับนี่แหละครับ คือข้อเสียของมันนะ ปัญหาเลยคือข้อเสียของตรงนี้แหละนะฮะ ตัวอื่นก็มาซ้อนแทนก็ตายอีกนะครับ ประมาณนี้ทุกคน ตัวนี้นะครับ เป็นไงทุกคนเก่งไหมครับ ถ้าชอบกดไลค์ชอบมากๆกด sub ไปเจอกันใหม่ภายหน้านะครับสำหรับตัวนี้ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนถ้าชอบกดไลค์นะทุกคน ไว้เจอกันใหม่นะครับ บ๊ายบายครับทุกคน เจอกันจ้า